สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ใบเตย ยืนยันเอง ยังอยู่ไทย ใบเตยยืนยันเองยังอยู่ไทย ไม่ได้บินหนีคดี จากกรณีใบเตยสุธีวันถูกลือหนักในโลกออนไลน์ตอนนี้ บินไปสิงคโปร์แล้ว 15 กันยายนต้องไปให้ปากคำกับ DSI วันนี้ทำเอาโซเชียลตามหาความจริงว่าจริงๆแล้วเธออยู่ไหน ซึ่งทำให้แฟนๆ ถกเถียงเป็นจำนวนมาก ต่อมาลุคผู้จัดการและน้องชายของสาวใบเตย ได้รับการเปิดเผยอย่างชัดเจน เรื่องข่าวลือเอาจริงๆ พี่เตยกับพี่แมนอยู่ไทย อยู่บ้านเลยค่ะ ไม่ได้หนีเหมือนที่เคยบอกไป และเดี๋ยวเจอกัน 15 กันยายนนี้ จริงๆ ขอถามกลับนะ เพจที่ปล่อยข่าวลือออกมา ปล่อยออกมาทำไมไม่มีรูป มันไม่จริง ตอนนี้เรากำลังประชุมกับทนายเพื่อเตรียมหลักฐานอยู่ ล่าสุดนักร้องสาวยืนยันหนักแน่นว่า หนูยังอยู่ไทยค่ะ ไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้เป็นไปตามข่าวลือที่ออกมา ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ